สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 24 พฤษภาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของลุงปากช่องครับผมเนาะ ชุดล่างครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ของลุงปากช่องครับ หลังจากงวดที่แล้วครับผมเนาะ ลุงให้มาครับผม วิ่งบนตัวเดียวนะครับ ให้ 9 มาครับผมเนาะ นี่ครับ เลขออกครับ 309 ครับ เข้ามาแล้ว 6 งวดติดต่อกันนะครับ วิ่งบนตัวเดียวครับ แต่ว่าคลิปนี้ครับผมเนาะ เป็นวิ่งล่างตัวเดียวครับ ของลุงปากช่องครับ มาดูวิ่งบนตัวเดียวก่อนนะครับ ได้ 9 ครับ ออก 894 ครับ ได้ 6 ครับ ออก 563 ครับ ได้ 7 ครับ ออก 687 ครับ ได้ 2 ครับ ออก 227 ครับ ได้ 8 ครับ ออก 388 ครับ ได้ 9 ครับ ออก 309 ครับ งวดนี้นะครับ วิ่งบนตัวเดียวของลุงปากช่องครับ ได้ 7 นะครับ เข้ามาแล้ว 6 งวดติดต่อกันครับผมเนาะ นี่ครับ บนเด่นที่ 7 ครับ จับคู่ให้ 2 คู่นะครับ 71 แล้วก็ 79 ครับ 71 แล้วก็ 79 นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ครับผมเนาะ เป็นวิ่งล่างตัวเดียวของลุงปากช่องครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ลุงโทรมา พหัส ลุงอยากแบ่งปันนะ วิ่งล่างตัวเดียว สูตรนี้นะ ฝากบอก FC ด้วยว่าเป็นสูตรระยะสั้นนะ เพิ่งเข้ามา 4 งวดติดต่อกันเองครับผมเนาะ ลุงแจ้งข่าวมาครับผม ของลุงปากช่องนะครับ เพราะว่าเลขบนก็ถือว่าวิ่งแม่นครับผมเนาะ ลุงว่าอยากนำเสนอเลขล่างครับผม ก็เลยนำมาแบ่งปันลงให้ FC ทางช่องเป็นคลิปนี้ครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับ พา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูของ อ.รัชนกก่อนนะครับ หลักหน่วยล่างครับ หลักหน่วยล่างครับผมเนาะ นี่ครับ ของ อ.รัชนกนะครับ หลักหน่วยล่างครับ ให้ 9 ออก 59 ให้ 0 ออก 00 ได้ 2 ออก 32 ได้ 8 ออก 38 ได้ 1 ออก 61 ได้ 1 ออก 21 ได้ 1 ออก 51 ครับ ได้ 3 ออก 23 ได้ 1 ออก 51 ได้ 0 ออก 50 ได้ 4 ออก 54 ได้ 2 ออก 32 ได้ 6 ออก 36 ได้ 5 ออก 85 ได้ 6 ออก 06 ได้ 7 ออก 87 นะครับ นี่ครับ เข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 เข้ามาแล้ว 16 งวดนะครับ ของอ.รัชนกนะครับผมเนาะงวดนี้นะครับงวดที่ 17 ครับได้ 4 ครับหลักหน่วยล่างครับได้ 4 เม็ดเดียวนะครับ ส่วนชุดจับคู่ให้นะครับของอ.รัชนกนะครับผมเนาะของอาจารย์รัชนกหรือว่าแอดรัชนกนะครับนี่ครับ หลัก 10 ล่างครับ 9 กับ 0 ครับหลักหน่วยครับ 3 กับ 4 ครับผมเนาะนี่ครับเน้นที่หลักหน่วย 4 นะครับ 93 94 03 04 เน้นที่ 94 04 นะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเคครับหลักหน่วยครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ แม่ครับผมพา FC ทางช่อง มาแนวทางของ เลขวิ่งตัวเดียวของ ลุงปากช่องดีกว่าครับลุงปากช่องให้มาแล้วครับผมเนาะนี่ครับ เมื่อคืนนี้ลุงโทรมาครับผมเนาะผมจดไว้อยู่นะครับ ได้ 3 ครับ ออก 36 ครับได้ 5 ครับออก 85 ครับได้ 6 ครับออก 06 ครับได้ 7 ครับออก 87 นะครับนี่ครับ งวดนี้นะครับได้ 9 ครับจับคู่ 91 93 นะครับ แม่ครับผมบ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะจะมาเขียนให้ FC ทางช่อง ครับผม วิ่งล่างตัวเดียวพร้อม ชุด 3 ตัวบนนะครับสรุปทีเดียวนะครับของลุงปากช่องนะครับผมเนาะเพราะว่าลุงแจ้งข่าวมาครับผม สรุปคลิปเดียวจบครับของลุงปากช่องครับผมเนาะ วิ่งล่างตัวเดียวทั้งชุด 3 ตัวบนนะครับ รอติดตามชมครับผมเนาะ ลุงปากช่องครับ เน้นย้ำครับ FC ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับ ลุงแจ้งคำว่าสูตรนี้นะพหัสนะเป็นสูตรระยะสั้นนะ งวดนี้ งวดที่ 5 จะเข้าไหมแต่ว่าสูตรนี้นะเข้ามาแล้วแค่ 4 งวดนะ ฝากแจ้ง FC ด้วยครับผมเนาะลุงแจ้งมากครับผม ได้ 3 ครับ ออก 36 ครับ ได้5ครับ ออก85ครับ ได้6ครับ ออก06ครับ ได้7ครับ ออก87นะครับนี่ครับสูตรนี้ พึ่งเขามา4งวดเองครับผมเนาะลุงว่ามาครับผม แต่ว่าผมว่าครับผมเนาะ ถ้าสูตร ระยะสั้นผมว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับมันจะเข้าบ่อยครับเนาะถ้าสูตรตัวยาวครับเนาะประมาณ 30-40 งวดหรือว่า10 งวดขึ้นไปนะครับโอกาสพลาดเยอะครับผมเนาะแต่ว่านี่ครับสูตรนี้ ลุงว่า เขามาแค่4งวดติดต่อกันอยากให้ FC ทางช่อง ชอบมังกรครับเนาะบ่มากกะพานครับผมมากกะตามได้ครับ5 8 5 6 0 6 7 8 7ครับนี่ครับ วิ่ง ล่างตัวเดียวครับผมเนาะได้3ออก36ครับ ได้5ออก85ครับได้6ออก06ครับได้7ออก87นะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ ได้9ครับผมเนาะนี่ครับ ได้9ครับ งวดนี้ได้9งวดนี้ได้9นะครับ พร้อมจับคู่ให้นะครับพร้อมจับคู่ให้ ล่าง2คู่บน2คู่นะครับแล้วก็ ชุด3ตัวนะครับ เอาล่างก่อนดีกว่า จับคู่ล่างก่อนครับผมเนาะ ลุงปากช่องครับ อยู่ที่อำเภอปากช่องครับเนาะจังหวัด นครราชสีมาครับหรือว่า โคราชบ้านเองครับผมเนาะ <laughs> ล่างครับ เด่นที่9ครับ จับคู่ให้2คู่ครับนี่ครับ91 93นะครับ91 93ครับ91 93ลงวันที่ 1/6/68 ครับ นี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับเนาะสูตรนี้เข้ามาแล้ว4งวดนะครับ นี้ชุดบนนะครับผมเนาะชุดบนงวดที่แล้วเข้าที่9ครับงวดนี้ให้7มานะครับ นี่ครับ บนให้7ครับผมเนาะ71 79ล่างให้9 91 93ครับ ลุงปากช่องครับ ชุด3ตัวชุด3ตัวลุงให้มาเม็ดเดียว เขียนฝั่งนี้ดีกว่าครับผมเนาะนี่ครับชุด3ตัวนะครับ เอาใบใหม่ดีกว่ามาแป๊บเดียวเอง ชุด3ตัวนะครับผมเนาะลุงให้มา เม็ดเดียวครับผมเนาะ นะครับ สรุปเลยครับผมเนาะ สรุปเม็ดเดียวครับผมของลุงปากช่องครับผมเนาะ ลุงปากช่องครับ บนครับ เด่นที่7บนเด่นที่7นะครับ ชุด3ตัวนะครับชุด3ตัวให้มาเม็ดเดียวนะครับนั่นก็คือครับ1 7 9ครับ ชุด2ตัวมี7 1 7 9ครับ นี่ครับ แล้วก็ล่างครับเนาะล่างให้มา2คู่ครับล่างให้มาที่91 93ครับ ล่าง ให้9ครับ91 93ครับ นี่ครับอันนี้ชุดบนครับผมเนาะ ชุดบนชุดล่างมา แคปหน้าจอ ใบเดียวดีกว่าครับผมเนาะ ลงวันที่ 1/6/68 ครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะของลุงปากช่องครับ บนเด่นที่7ครับ1 7 9เม็ดเดียวครับ แล้วก็71แล้วก็79ครับล่างครับเด่นที่9ครับ91 93ครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ